ค่ะขอน้ำกินหน่อยขอน้ำกินหน่อย ขอบคุณค่ะ คุณบอล บ่ได้โดนหลอกแต่ถูกนอกใจ ถึงจับบ่ได้ แต่ใจมันรู้ ไปแอบมีใครเป็นกิ๊กเป็นชู้ ที่นอกประตู หัวใจหัก ไว้ สุขซ่อนความเศร้าคมใจหนาวแน่ ไม่แอบไปทำอะไรเลยเหรอ คืนก้อนความเจ็บเก็บความปวดร้าว ต้องฝึกใจเย็นต้องเป็นแสงดาว หากใจแฟนเรา ยามที่เขามองดู มา ถึงจะช้ำแทบเป็นแทบตาย ยังอยากให้รักยังอยู่ ก็คงใจตนโอ้ ยหลอกคนที่รู้ ว่าชีวิตคู่ สองเรายังสุขล้น ขอบคุณคุณแป้แล้วก็น้องๆมากเลยนะ น้องขวัญนะคะ คนนี้ไงเราที่เราเลือกเอง ทั้งดีทั้งเก่งโปรดให้ท่วมทน มันเจ็บเหลือเกินยับเยินเหลือทน ต้องนอนกอดคน ที่นอกใจเรา ทุกคืน น่าจะโดนหลายคนนะคะกอดคนนอกใจ ปาด น่าจะเป็นหมื่นเลยนะเนี่ย อันนี้แหละครับที่ว่ามีเซอร์ไพรส์ใช่ไหม ขอให้มีเซอร์ไพรส์อย่างนี้บ่อยๆนะคะ ครับลูก ให้โอ้ ให้ลูกอมด้วยเห็นว่ามันเสียงแหบใช่ไหมลูก เป็น FC เหรอคะ โอ้ชอบฟังมากเลย เป็นคนลาดพร้าว ให้ลูกอมมาไม่มีสัก500เลยลูก ของขวัญพิเศษเลยเนี่ย <laughs> มาขนาดนี้ก็ดีใจแล้วเนาะบอกว่าเป็น FC แม่นางเหรอคะดีใจจังเลยขอบคุณที่มาคุณแป๊ะนะคะขอบคุณหลายๆเด้อดีใจดีใจสำหรับไทยรัฐแฟร์นะคะครั้งที่สอง น้องขวัญใครอีกไม่รู้จำชื่อไม่ได้บทฮะอันนี้บิ๊กอ่ะ อันนี้โอ้โหอันนี้น้องปอนวังหลังนะเนี่ยโอ้โหมาให้กำลังใจดีใจเอาป้าน้องฟิวเอาฝากแน่มึงเก็บให้กูดีๆนะกูยังหาเงินยากกูเด้อ มึงจะมูปีบของกูเด้อ โอ้โห10,000ใช่ไหม เอา20,000แล้วปาดโอ้เพราะฉะนั้นแล้วกลับบ้านก่อนนะคะได้ค่ารถแล้วค่ะ ฮะโอ้ยังกลับไม่ได้เหรอคะเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะอนุญาต ปาด ร้อยวันพันปีบ่ได้เห็นหน้าน้องฟิว เอาค่ะน้องฟิวขา ปาดเราไม่ได้เจอกันกี่ปีแล้วลูก10 ปี6 ปี7 ปีเหรอปาด ขอบคุณหลายๆ ลูกใช่ล่ะ น้องของน้องแก้มปองมา พี่ชาย น้องและลุงชัย เจอกันที่เซ็นทรัลอุดร ปาด โอ้ยหลาเอ้ยสมองแม่มันก็ไปทางเขาแล้วลูกเอ้ย เอาอะตุ้ยเอา อาดโอ้ ดีใจจังเลยถ้านั่งอยู่ที่นี่ให้พี่นางคนละร้อยละร้อยแม่นางรวยเลยนะวันนี้นะ <laughs> แต่ก็ดีใจนะที่ให้กำลังใจอีกสักเพลงไหม เพลงนี้ไม่รู้จะจำได้หรือเปล่านะเนี่ยเพลงนี้ปลายปากกาอาจารย์สลาคุณวุฒิ วันนี้ไม่มาบอกว่าสิริพรมาแล้วไม่มาดูสิเอาเปรียบแล้วกู ซื้อแล้วนะคะสลานัวนะแจ่วบองแซ่บปิหลีซื้อไปแล้วครึ่งโลไม่นั่งซื้อนะคะ แซ่บพี่น้อง ปริญญาใจนะคะ มา จะร้องช่วยเหรอ ร้องช่วยไหมคนสวยมาร้องช่วยเลย ได้หา ชีวิตผู้สาว ฟ้า ขาดโอกาสเรียนเพราะจนเป็นคนเลื่อนลอย โชคดีที่อายเข้าคอยอยากยืนให้โอกาสใช้ ทิ้งคนไกล มันใจอายคนนี้ ยามเจ็บยามช้ำชีวิตน้องมีอายคอยดึงไว้ เป็นพี่ยามท้อเป็นพ่อยามน้องหวั่นไหวยามป่วยเฝ้าดูแลใจ ไอ้คือผู้ให้เรื่อยมา บูชา ไอายเป็นพ่อฟ้าในใจ เชื่อไหม เชื่อใจอายทุกเวลา ได้โอกาสเรียนได้รักจากอายแทนค่า ขอบคุณสวรรค์เมตตา ประทานให้มายาใจ ได้หากับอายเหมือนใจได้ปริญญา น้องอยู่ยืนสู้ชีวาเพราะว่าอายผู้ต่างไว้ จับมือคล้องขอร้องอย่าได้เปลี่ยนไป อายคือปริญญาใจ น้องจึงยิ้มได้ วันนี้ ไหนใครมีความรักที่สมบูรณ์ส่งเสียงหน่อยแล้ว น่ารักมากเลยนะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ โบรักสีดำ เอามาเลย2 บาท2 บาทท่อนสี่ชั้น โอ้โห เพลงมากมายก่ายกองนะคะร้องทั้งคืนทั้งวันก็ไม่หมด ที่น้องๆร้องใน TikTok มีแต่เพลงพี่นางทั้งนั้นเลย ยิ่งเพลงนี้กำลังมาเลยที่น้องแอนร้องไหม เปลี่ยนความตั้งใจของน้องได้บอกนี่เพลงศิริพรเด้เขาเจ้าร้องกันบึ้มบัมบึ้มสำบายนักร้องสมือบ่คือตะกี้ได้พี่น้องสิเป็นเพลงแต่นี้พี่นางออกมาใหม่นะคะอย่าลืมเด้อโกหกกี่ครั้งก็ยังรัก โกหกกี่ครั้ง เนี่ย เอ้าถูกหักหลัง แต่ยังไว้ใจ แลกกับการไม่โดนเธอทิ้งยิ่งกว่านี้ฉันก็ทนไหว คนเป็นของตาย ไป ก็เท่านั้นเห็นปะอันนี้เสียงกระเทยอันนี้เสียงผู้ชาย มันบางอย่างเอ้าใครอยากเต้นบ้าง เอาผู้ใดก็ลูกย่านผัวเด้อเพลงต่อไปนี่